ลูกสาวครับ ลูกสาวทำอะไรครับ นะ ออกกำลังกายเหรอลูก เออ อะไรกัดแก้มหนูอะ โอ้ย ยุงแน่ๆ เลย ออกกำลังกายก่อนลูก เดี๋ยวพ่อพานอนนะ ต้องกินนมเสร็จนะครับ ปกติกินนมเสร็จนี่จะง่วงทันทีเลย แต่วันนี้ไม่ง่วง เลยให้ขี่จักรยานออกกำลังกายไปก่อน ข้างนอกฝนก็ตกนะครับ โอ้ ฝนไม่หยุดเลย น้องเพนเน่ครับ เอ้ย ทำอะไรเอ่ย อ่ะ ชกมวยด้วยลูก ชกมวยให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ชกมวยด้วย ชกมวยเป็นไหม อีแอ อีแอ เออ อย่างนั้นลูก ชกมวย ชกมวย เออ รำมวยด้วย เออ เก่งมากเลย ลูกพ่อ ลูกพ่อเก่งที่สุดเลย เออ นั่นแหละลูก ออกกำลังกายก่อนครับ เดี๋ยวค่อยนอนนะ เมื่อกี้กินนมไป 2 ออนซ์ครับ แล้วก็พาทำให้น้องเขาเรอเสร็จแล้ว แล้วก็จะพานอน แต่ว่าน้องเขายังไม่ง่วง ก็เลยให้เล่นไปก่อน ไหนกุ้งกิ้งอยู่ไหนลูกครับ กุ้งกิ้งหนูอยู่ไหน กุ้งกิ้งไปไหนแล้วกุ้งกิ้ง เป็นไงกุ้งกิ้งมาแล้ว เดี๋ยวพ่อเล่นกุ้งกิ้งให้ดู ไป อ่ะ กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งมา แล้วก็หันตามกุ้งกิ้งนะ หันได้ไหม ไหนลองดูดิ หันตามกุ้งกิ้งลูก กุ้งกิ้งทางนี้ นี่ กุ้งกิ้งอยู่นี่ เออ กุ้งกิ้งมาทางนี้ลูก เออ หันแล้ว เออ เดี๋ยวพ่อข้างนี้หัน เออ อ่ะ อันนี้ลูก กุ้งกิ้ง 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 กุ้งกิ้งมาแล้ว เออ หันตามกุ้งกิ้งลูก บริหารคอเลย บริหารคอครับ เนี่ย กุ้งกิ้งอยู่นี่ กุ้งกิ้งมาทางนี้แล้ว นี่ เออ นี่ อุ้ย ฟ้าร้องเลย เล่นใหญ่เลย เออ โอเค เหนื่อยยังครับ เหนื่อยยัง โอเค น้องเขาเหนื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ น้องเริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ